สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเมย์ อีกแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของหลักนะคะค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและการเขียนตัวเลขแสดง จำนวนในรูปแบบของการกระจายนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลย เราก็มาดูที่ สาระสำคัญเหมือนเดิมเลยนะคะหลักเลขประกอบด้วยหลักหน่วยนะคะหลักสิบนะคะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นและหลักแสนนะคะโดยแต่ละหลักเนี่ยก็จะมีค่าประจำหลักเป็นหนึ่งเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นและเป็นแสนตามลำดับนั่นเองนะคะทำให้เลขโดดที่อยู่หลักต่างกันของจำนวนนับนะคะก็จะมีค่าต่างกันเหมือนกันนะคะยกเว้นศูนย์นะคะศูนย์เนี่ยอยู่ในหลักใดก็ยังมีค่าเท่ากับศูนย์เหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะต่อมาก็จะเป็นจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะจบจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามข้อเลยนะคะข้อแรกเลยเขาบอกว่าบอกหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักพร้อมทั้งเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ในรูปแบบของการกระจายได้นะคะสอง เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปแบบของการกระจายได้ถูกต้องสามเนี่ยนำความรู้เกี่ยวกับหลักนะคะค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปแบบของการกระจายเนี่ย นำไปใช้แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะว่าเด็กๆยังจำเนื้อหาได้หรือเปล่านะคะ อ่าอันนี้นะคะหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะจาก รูปภาพเนี่ยนะคะมีจำนวนหลักอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่หลักนะคะแต่ลูกคิดที่เราใส่ไปเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่หลักเอ่ย สามหลักนะคะมีหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยนะคะง่ายๆเลยในการนับจำนวนนะคะ นักเรียนก็มาดูว่าในหลักหน่วยเนี่ยมีลูกคิดอยู่ทั้งหมดกี่หน่วยเอ่ย มีอยู่สองหลักสิบมีห้านะคะหลักร้อยมีหกนะคะ นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยจากรูปภาพเนี่ยเราสามารถบอกจำนวนได้ เป็นหกร้อยห้าสิบสอง นะคะหกร้อยห้าสิบสองนั่นเองนะคะ เขียนเป็นตัวเลขก็คือ หก เขียนเป็นตัวเลขก็คือหก ห้าสองนะคะหกร้อยห้าสิบสองมีจำนวน กี่ร้อยหกร้อยนั่นเอง หกร้อย กี่สิบเอ่ยห้าสิบ กับอีกกี่หน่วยเอ่ยสองหน่วย หกอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หกร้อย ห้าอยู่ในหลักอะไรคะ ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ สองอยู่ในหลักอะไรเอ่ย สองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสองหน่วยนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปแบบของการกระจายก็จะเป็น หกร้อยบวก ห้าสิบบวกกับสองหน่วยเป็น หกร้อยห้าสิบสองนั่นเองนะคะอันนี้คือทบทวนความรู้เก่านะคะ ต่อมา ต่อมาเป็นตัวอย่างบ้างนะคะให้นักเรียนดูนะคะว่าบัตรภาพเนี่ยแสดงจำนวนเท่าไหร่เอ่ย ง่ายๆเลยนักเรียนดูไปทีละหลักนะคะดูไปทีละหลักถ้าบางคนเนี่ย ยังไม่รู้วิธีการนับให้นักเรียนเขียนตัวเลขนะคะเขียนตัวเลขแสดงไปก่อน หนึ่ง สอง สามหนูก็เขียนว่าสามต่อมาเป็นเจ็ดหนูก็เขียนว่าเจ็ดเป็นหนึ่งและเป็นแปดนะคะ นี่เขียนไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรภาพแสดงจำนวนใดหนูก็ดูว่าแปดอะไรเอ่ย แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าเขียนให้อยู่ในรูปแบบ ตัวเลขก็คือแปดอืม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนั่นเอง แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นจำนวนที่มีกี่พัน แปดพัน กับอีกหนึ่งร้อยกับอีกเจ็ดสิบและอีกสามหน่วยนั่นเองแปดอยู่ในหลักใดเอ่ยแปดอยู่ในหลักอะไรคะ แปดที่เรานับได้เมื่อกี้อยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ แปดพัน หนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย เจ็ดอยู่ในหลักอะไรคะ เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ สามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสามหน่วย เพราะฉะนั้น เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบของการกระจายได้ว่าเป็น แปดพัน บวกกับอะไรเอ่ยหนึ่งร้อย บวกกับอีกเจ็ดสิบและบวกกับอีกสามหน่วย ง่ายไหมคะเด็กๆเด็กๆทำได้นะต่อมามาดูนะคะ ตัวอย่าง หกพัน นะคะ หกพัน หกพัน เท่าไหร่คะนักเรียนดู ดูโจทย์นะคะ หกพันสามร้อยเอ็ด หกพันสามร้อยเอ็ด อ่ะ ถามก่อนว่า หกพันสามร้อยเอ็ด เนี่ยคุณครูไม่ได้ให้บัตรภาพมานะคุณครูให้เป็นตัวเลขแสดงจำนวนมาเลยว่าเป็น หกพันสามร้อยเอ็ด ให้นักเรียนเนี่ยบอกค่า เลขโดดในแต่ละหลักว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะหกอยู่ในหลักอะไรเอ่ย หกอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียนก็มาดูว่ามีมีกี่หลักมีอยู่ทั้งหมดสี่หลักนะมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันนะคะมีอยู่ด้วยกันสี่หลักนะคะเพราะฉะนั้นหกเนี่ยมี อยู่ในหลักอะไรอยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยอ่าหกพันช่วยกันตอบนะคะสามอยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับสามร้อย ต่อมาศูนย์อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับศูนย์ หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเขียนให้อยู่ในรูปแบบของการกระจายนะคะเขียนให้อยู่ในรูปแบบของการกระจายได้ว่ายังไงเอ่ยช่วยตอบหน่อยแล้ว เป็น หกพัน นะคะ บวก สามร้อย นะคะ แล้วก็บวกกับอะไรเอ่ย บวกกับศูนย์ในหลักสิบนะคะและก็บวกกับหนึ่งในหลักหน่วยนะคะเป็น หกพัน บวกสามร้อย บวกศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่งนั่นเองหรือเราสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะเขียนเป็นแบบนี้เป็น หกพัน นะคะ บวกสามร้อยนะคะแล้วก็บวกกับ หนึ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างถัด ไป อืมให้นักเรียนช่วยกันเติมนะคะช่วยกันเติมให้อยู่ในรูปแบบของการกระจายอ่ะช่วยหน่อยนะ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าข้อนะคะให้นักเรียนช่วยกัน เขียนให้อยู่ในรูปแบบของการกระจาย นะคะเดี๋ยวให้เวลานักเรียนคิดนิดนึง โอเคมา มาเลยพร้อมกัน อ่าอ่านพร้อมกันนะคะข้อที่หนึ่งเป็น สองพันสี่ร้อยสามสิบ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ยอันดับแรกเลย นักเรียนต้องมาพิจารณาแต่ละหลักแต่ละค่าศูนย์ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับศูนย์ สามในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบ สี่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับสี่ร้อยนะคะสองในหลักพันมีค่าเท่ากับ สองพัน เนี่ยในเมื่อเราพิจารณาได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบของการกระจายได้เลย เป็น สองพัน บวก สี่ร้อย บวก สามสิบและก็บวกกับศูนย์ในข้อที่หนึ่งข้อที่สองเป็น ห้าพัน บวกสองร้อย บวกหกสิบและก็บวกกับหนึ่งนะคะ ส่วนข้อที่สามเป็นหนึ่งพัน บวกสอง ร้อยนะคะ บวกสองร้อย บวกอะไรเอ่ย บวกสี่สิบและก็บวกกับห้า ต่อมาข้อที่สี่เป็นเก้าพันนะคะ บวกอะไรเอ่ยเด็กๆช่วยตอบหน่อย เจ็ดร้อย บวกยี่สิบและบวกศูนย์ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะเป็นแปดพัน บวกอะไรเอ่ย เราจำเป็นต้องเขียนไหม เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เพราะว่าศูนย์อยู่ในหลักไหนก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ บวกกับ สิบ บวกกับสองหน่วยนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เด็กๆ ไหนมีใครที่ไม่เข้าใจบ้างเอ่ย ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปได้นะคะ อ่า นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ การ เขียนให้อยู่ในรูปแบบของการกระจายเนี่ย ก็มีแค่นี้นะคะ เขาบอกว่าคุณครูก็จะสรุปให้ได้ว่าการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับใดๆในรูปแบบของการกระจายเนี่ย เป็นการเขียน ในรูปแบบของการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนนั้นๆนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ หรือทำไม่ทัน นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็สามารถกดหยุดเพื่อที่จะเขียนตามได้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ